รายการนี้นะคะมันก็เป็นที่พูดกันเมาๆกันนะคะว่าผู้แข่งขันท่านหนึ่งเป็นดาราสาวช่องมากสีเป็นลมล้มผึ่งไปกลางรายการจนกระทั่งเป็นข่าวกันมาว่าเธอสร้างกระแสอันนี้คุณลูกเกดเรื่องราวเป็นยังไงคะ
อาจารย์ต้องดูก่อนว่าที่มันเป็นข่าวเนี่ยข่าวมันมาจากไหน เพราะทางเกดเนี่ยไม่ได้เคยให้สัมภาษณ์ แล้วก็ไม่เคย confirm แล้วปฏิเสธด้วยคือไม่พูดถึงเลย
อือฮึ
นะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า the show must go on
ตัว star ที่เชิญมามีใครบ้างไหมคะที่ค่อนข้างจะแบบมีปัญหา
คำเพราะๆคืออะไรดี
ไม่เป็นไรเอาแบบไม่เพราะก่อนก็ได้ค่ะคุณลูกเกดค่ะ
คือที่ซ้อมกันน่ะ
เออ
มันอยู่ที่เดียวกัน
ค่ะ
เดี๋ยวคนนี้ก็ไปห้องนู้น เอ้าอุ้ยท่าเต้นท่านี้อย่างงู้นอย่างงู้นอย่างนี้คือสารแหน่
แทนที่จะสนใจรับผิดชอบตัวเอง
สารแหน่เรื่องชาวบ้านเขาอะ
อืม
แล้วอันนี้เนี่ยคือคนได้ยิน เขายืนคุยกันอะไรเงี้ย อันนั้นจะบอกว่าไม่ร้ายก็ไม่ได้
อืม
เพราะว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน วงในเขารู้แล้วกัน
รู้กันหมด
แล้วจะบอกว่าในวงการนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรไม่มีความลับ